กูขอโทษจริงๆมึงอยากได้อะไรกูยอมทุกอย่างเนี่ยกูอยาก อย่าฟ้องกูเลยนะกูขอร้องจริงๆยังบอกกูพาเขามากูก็พามาให้แล้ว
พี่แอน พี่แอนหนูขอโทษพี่
กูยอมทุกอย่างจริงอย่าฟ้องเลยนะ
หนูขอโทษ
นอกจากคำว่าขอโทษพวกมึงสองคนมีอะไรจะพูดอีกไหม
พี่
ก็รู้สึกผิดจริงๆไงถ้าไม่รู้สึกผิดจะมาหรอ
มึงไม่ได้รู้สึกผิด
กูรู้สึกผิด
มึงกลัวกูฟ้องมึงมึงไม่ได้รักกูกับลูกมึงรักแค่ตัวเองก่อนที่พวกมึงสองคนจะแอบไปเอากันน่ะ
ไม่พี่มันแค่พลาดครั้ง
กูไม่ได้ตั้งใจ
มึงเงียบ
เดียวอะพี่
กูคุยกับผัวกูอยู่
คือกูไม่ได้ตั้งใจเว้ยตอนนั้นมันเมา มันไม่มีสติ
แปลว่าถ้า กูเมาแล้วกูจะไปเอากับใครอย่างนี้ก็ได้เหรอ
มันไม่ใช่ตอนนั้นไม่มีสติจริงๆ ตอนนั้นมึงก็ไม่อยู่ลูกก็ไม่อยู่อ่ะ
ถ้ากูไม่อยู่บ้านมึงไม่มีสิทธิ์ไปเอาอะไรกับใครต่อให้กูจะอยู่ที่ไหนก็ช่างมึงทำแบบนี้คือมึงเหี้ยเว้ย
เออกูยอมรับว่ากูเหี้ยมันพลาดไปแล้วจริงมันแก้อะไรไม่ได้แล้วแต่กูขอโทษ อย่าฟ้องกูเลยกูขอโทษจริงนะกูยอมทุกอย่างจริง
พี่
เออกูยอมไหว้แหละ กูยอมไหว้เลย กูยอมไหว้มันเลยมึง อย่าเอาเรื่องกูเลยนะ
เอาคนพ่อคนแม่มึงมากราบตีนกูด้วยดิ
พี่ไม่เอาพี่ทำแบบนี้หนูยังนับถือพี่อยู่นะพี่
ถ้ามึงนับถือกูไม่ทำแบบนี้
ไม่
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจ
กูไม่คิดเลยมึงจะดอกทองขนาดเนี้ยมึงทำงี้กูได้ไงวะฮะ
ให้อภัยได้ไหมอะมันมันพลาดแค่ครั้งเดียวเองอะพี่
คือมันไม่มีสติทั้งคู่ไง เออกูขอโทษที่ถูกมันเก่าเหอะ
พี่หนูขอร้องได้ไหมอะนะ
ฮะ
พวกมึงสองคนปล่อย
นะ
ปล่อยกูแล้วพวกมึงสองคนเก็บของออกจากบ้านกูไป มึงจะไปไหนมึงก็ไป
กูขอโทษ กูยอมไปก็ได้แต่อย่าฟ้องกูเลยนะ
มันสายว่ะไอ้เหี้ย
อย่าฟ้อง
ก่อนจะถึงจุดจุดเนี้ยกูทนมามากแล้วกูทนมานักต่อนักแล้วมึงเคยสำนึกไหมก่อนที่กูจะเอ่ยปากว่ากูจะฟ้องมึง มึงนึกถึงกูกับลูกไหม
มันพลาดแค่ครั้งเดียวเองกูขอโทษ กูยอมไปให้เลยก็ได้เนี่ยตอนนี้เลย
มึงไปเลย
อย่าฟ้อง
พี่อย่าเอาผิดพวกเราเลยนะ
มึงพามันออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
กูยอมพาออกไปเลย กูขอแค่อย่างเดียวคืออย่าฟ้องกู
มึงพามันออกไปจากบ้านกู
พี่แอน
กูยอมไปให้ก็ได้ แต่กูขอแค่อย่างเดียวอย่าฟ้องกูเลย กูขอร้องล่ะ
พี่
อย่าฟ้องกูนะ
ยังไม่ไปอีก